ตอนนี้ก็มาถึงเป้าหมายน้ำตกแล้วนะคะ ป่าเขียวขจีสวยมากเลย ตอนนี้นะ มองไกลๆ นู่น น้ำตกค่ะ เดี๋ยวขอใช้เวลาเดินก่อน ตรงนี้ก็จะมองเห็นชั้นน้ำตกนะจ๊ะนี่ อันนี้น้ำตก สวยงาม แล้วก็ไปตรงโน้น จะมีทางเดินไป เดินไปชั้นน้ำตก คุณสามีเดินไปแล้ว เดินไปก่อน แล้วก็เดินมาตรงนี้ มันก็จะมีทางเดินไป แล้วก็อันนี้ถึงน้ำตก คุณสามีเดินลงไปรอแล้ว ทางจะลื่นหน่อยนึง ตอนนี้ก็ต้องเดินนะคะ พักก่อน พักก่อนเดิน อ้าว พอมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นชั้นน้ำตก จะสวยเลย ทางก็จะเดินยากหน่อย เพราะว่าฝนตก แต่ต้องมาหลังฝนตกมันถึงจะเห็นชั้นน้ำตกสวยเนาะ ถ้าไม่มานี่ก็ไม่เห็น เพราะว่ามันจะน้ำน้อย แล้วก็เป็นทางเดินอย่างเงี้ยนะ มีสะพานเดิน มีทางข้าม เป็นทางอย่างนี้ คุณสามีเดินไปแล้ว สวยค่ะ สวย คุ้มค่าที่มาอยู่ ไม่ไกลจากบ้านมาดามเท่าไหร่ เกือบ 20 โลขับรถมา ก็โอเคค่ะ สวยมากเลย อ้าว เราไปใกล้ๆ กัน อ้าว ก็ถึงตรงน้ำตก แล้วหญ้าไม้ก็กำลังเขียวสวยชอุ่ม กำลังดูสดใส ก็ไอ้นี่ แล้วมันจะมีทางเดิน เป็นที่เดินสำรวจป่าไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ใครจะมาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ อ้าว แล้วก็ไอ้นี่ ก็โอเค สวยค่ะ สวย